พอได้มาพบคุณหมอทวีศักดิ์เนี่ยหนึ่งก็ทำให้เราคลายกังวลสองเราได้พบกับคนไข้ที่ผ่าที่นี่แล้วก็ได้ได้ถามผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเจ็ดสิบกว่าที่ผ่าก่อนหน้าผม ซึ่งผ่าเสร็จก็แข็งแรง ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นก็เลยมั่นใจขึ้นผมเริ่มเดินได้หลังจากผ่าได้สามวันแผลค่อนข้างสวยใครเห็นก็จะบอกว่าอ่ะมันไม่ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดชื่ออัครเดชสุทธิการชนะวงศ์ฮะอายุสี่สิบเก้าปีครับเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วไม่ได้มีอาการอะไรเลยรู้ได้เนื่องจากว่าไป check up ลิ้นหัวใจรั่วค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะรีบ รักษาเลย ทีนี้เนี่ยเราก็เลยหาข้อมูลว่าเอ๊ะเราควรจะ รักษายังไงเพราะมันมีทั้ง เอ่อเปลี่ยนมีทั้งเอ่อซ่อมเลือกที่จะซ่อมฮะ เอ่อตอนแรกที่ผมห่วงเนี่ยผมไม่ได้ห่วงว่าคุณหมอจะรักษาไม่ได้ ผมกลัวเจ็บมันต้องเจ็บแน่นอนแต่ว่า มันไม่น่าจะระดับนั้นสองเราได้พบกับคนไข้ ที่ผ่าที่นี่แล้วก็ได้ได้ถามผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเจ็ดสิบกว่าที่ผ่าก่อนหน้าผม ซึ่งผ่าเสร็จก็แข็งแรง ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นก็เลยมั่นใจขึ้นก่อนออกจากโรงพยาบาลเนี่ย ก็จะมีคุณหมอหลายท่านมากเป็นคนพา คุณหมอที่จะดูแลเรื่องกายภาพตอนแรกก็งงว่าเอ๊ะ ทำไมต้องต้องฝึกเดิน ทำไมต้องฝึกหายใจทำไมต้องมีหมอกายภาพ แล้วก็ต้องมีนักโภชนาการอีกมาคุม ทีนี้พอเราผ่าเสร็จอ๋อเรารู้แล้วว่ามันต้องฝึกเดินจริงๆเพราะว่าหลังจากผ่าสามวันเนี่ยมันเดินค่อนข้างยากเหมือนเหมือนฝึกเดินใหม่ในระดับหนึ่งนะฮะ ของผมเริ่มเดินได้หลังจากผ่าได้สามวัน ก็ก็เริ่มเดินได้นะฮะ แผลค่อนข้างสวยใครเห็นก็จะบอกว่าอ่ะมันไม่ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดคีลอยก็ไม่ได้แบบโอ้โหนูนแดงน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยฮะความประทับใจแรกเนี่ยก็คือ หลังจากผ่าเสร็จ แล้วเราตื่นมาในห้อง ซี ซี ยู มั้งฮะเอ่อพอเราตื่นมาเนี่ยทุกครั้งที่เราลืมตาเนี่ยเราจะเห็นพยาบาลเนี่ยอยู่ที่ปลายเตียง คอยดูตลอดเวลา พอเราผงกหัวขึ้นมาเหมือนเหมือนจะมีอะไร พยาบาลจะเข้ามาถามตลอดว่ามีอะไรให้ช่วยไหมจะทำอะไรไหม อะไรอย่างเงี้ยฮะครั้งแรก โอ้โหใช้เวลานานมากฮะ ในการคุยกับคุณหมอเพราะคุณหมออธิบายแบบละเอียดจริงๆ อ๋อโรงพยาบาลก็พยาบาลก็ทุกคนก็เอาใจใส่ดีน่ารัก <laughs> แล้วก็ให้กำลังใจดีมากตั้งแต่ตอนผ่ายันวันออกทุกคนโอ้โหช่วยเหลือมาก แล้วก็โรงพยาบาลผมว่าสะอาด ดีห้องพักทุกอย่างโอเคหมดนะฮะ
Vejthani, Victory for Life.
ถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆของโรงพยาบาลเวชธานี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้านล่าง และกดกระดิ่งพวกเราด้วยนะคะ